สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะและก็สวัสดีชาวราศีเมถุนหรือลัคนาเมถุนสามารถดูประกอบกันได้เลยนะคะวันนี้เป็นการอ่านดวงทางโหราศาสตร์ไทย เป็นดวงรายเดือนประจำเดือนพฤษภาคม 2566 เป็นการอ่านดวงดาวล่วงหน้าเพื่อที่จะเป็นไกด์ไลน์แนวทางในการปรับใช้ในชีวิตประจำวันของท่านนะคะอาจารย์ขอขอบพระคุณนะคะที่ให้เกียรติเข้ามารับชมรับฟังขอขอบพระคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุก Subscribe ทุกการติดตามนะคะนี่เป็นผังดาวที่อาจารย์วางไว้นะคะเป็นของเดือนพฤษภาคมค่ะณตอนนี้เราต้องมาดูดาวประจำตัวของชาวเมถุนก่อนก็คือพระพุธนะคะ ดาวพระพุธได้โคจรอยู่ที่ราศีเมษเป็นการแลกบ้านแลกเรือนกับดาวพระอังคารถือว่าได้ตำแหน่งเกษตรซึ่งเกษตรก็แปลว่าความมั่นคงนั่นเองนะคะ และไปอยู่เรือนลาภะก็หมายถึงโชคลาภผลประโยชน์นะคะเข้ามาตลอดนะคะเพราะกุมกับพฤหัสที่เป็นตำแหน่งราชาโชคในความหมายคำว่ากรรมลาภะผลประโยชน์เรื่องของงานเรื่องของธุรกิจปังมากๆค่ะ ในภพสหชาก็คือดาวพระอาทิตย์เป็นเจ้าเรือนสหชะการติดต่อการคอนแทค ได้รับผลประโยชน์ เอื้ออำนวยต่อชาวราศีเมถุนในทุกๆด้านเลยนะคะในการเจรจาติดต่อเรื่องของงานเนี่ยได้ผลประโยชน์ก้อนใหญ่ๆนะคะเพราะว่าราชาโชคและก็ดาวพระอาทิตย์เป็นมหาอุดย่อมส่งผลกลุ่มกันกับดาวพฤหัสอยู่นะคะแล้วก็เรื่องของเอกสารสัญญาก็ได้รับ ความสำเร็จนะคะส่วนพระราหูที่มาจากเรือนคำว่า สุภะอาจจะเป็นงานที่ติดต่อกับต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศก็ได้ นะคะหรืองานที่เกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลเกี่ยวข้องกับสถานศึกษาเกี่ยวข้องกับ วิชาการกฎหมายพวกนี้ก็ปังมากๆบางท่านก็ทำธุรกิจทางด้านบัญชีตรวจสอบข้อมูลสำนักงานทนายความอะไรพวกนี้คือแปลได้หลายประเด็นนะ เนี่ยถือว่าปังค่ะช่วงนี้นะมีรายได้ดีๆเข้ามาเป็นกอบเป็นกำเลยสำหรับชาวเมถุนนะคะแต่พอวันที่2ค่ะ วันที่2ดาวประจำตัวของท่านนะเดินพักองศาถอยหลังมาที่ราศีมีนจะเกิดอะไรขึ้น นะคะบางคนก็จะวิตกนะว่าเฮ้ยดาวเราถอยหลังดาวเราพักองศาจะเกิดเหตุการณ์ไม่ดีหรือเปล่านะคะ ดาวพักนะคะแล้วก็ยังเป็น ดาวที่ได้มาตรฐานเป็นประเป็นนิจอีกนะคะคำว่าประแปลว่า ไม่มั่นคงนะคะเพราะอยู่ตรงข้ามกันที่เป็นเกษตรใช่ไหมพอตรงนี้ก็เกษตรแปลมั่นคงพอไปอยู่ตรงนี้แปลว่าไม่มั่นคงเป็นนิดก็แปลว่าอ่อนแออ่อนด้อยนะคะแต่ทีเนี้ยเราก็จะเอาความหมายเนี่ย มาแบบใส่พระพุทธทำให้พระพุทธเสียหายขนาดนั้นทำให้ดาวตนุรักษ์ท่านเสียขนาดนั้นไหมไม่ใช่นะคะ อาจารย์บอกเลยว่าดวงดาวเขาจะมีการเสริมกันอยู่มีการดึงกันทำให้ช่วยเหลือทำให้มีมาตรฐานมันดีขึ้นจริงๆแล้วมองดีเนี่ยมองในแง่ไหนนะคะ เมื่อดาวตนุรักษ์ท่านเข้าเรือนของดาวพฤหัสซึ่งไม่ได้เป็นคู่ศัตรูกันใช่ไหมเป็นคู่วิชาการ อาจจะเป็นในแง่ของเรื่องของทางด้าน วิชาการความรู้ความสามารถของท่านเนี่ย ท่านใช้เป็นประโยชน์มากกว่า นะคะในการเจรจาการพูดคุยตามความหมายของดาวพุธ ในเรื่องการติดต่อเจรจาในเรื่องงานเรื่องบางเรื่องเนี่ยถ้าเรารู้แต่เราไปแสดงตัวแบบรู้มากเราจะเสียผลประโยชน์ก็ได้ ดาวพุธฉลาดนะคะเพราะฉะนั้นคนเมถุนก็ต้องเป็นคนที่ฉลาดวางแผนแบบล้ำลึกยอมอ่อนข้อเพื่อที่จะได้ผลประโยชน์ต่างหากล่ะคำว่าประคำว่านิดแปลว่าเรายอมคนอื่นเพื่อเราได้ผลประโยชน์ นะคะแกล้งหลับหูหลับตาแกล้งแบบรู้แต่แกล้งไม่รู้ก็แกล้งโง่อย่างเงี้ยก็ได้ นะคะนั่นก็คือความหมายที่เป็นประ เป็นนิดนะคะใช้เป็นประโยชน์เป็นประโยชน์ค่ะโดยเฉพาะมีพระเกศเล็งอยู่เนี่ยอาจจะเป็นธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศก็ได้ ถือว่าปังค่ะพระเกศคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเล็งดาวตนุรักษ์ท่านอ่ะก็ส่งผลให้ คือพระเกศมาในมุมดีนะ เล็งนะ ก็จะทำให้อะไรที่เป็นเรื่องของการสื่อสารการเซ็นสัญญาการ เจรจาต่อรองอะไรอย่างเงี้ยเพื่อผลประโยชน์ทางธุรกิจทางหน้าที่การงานเนี่ยมันเกิดความสำเร็จเพราะพระหัตถ์ เป็นเจ้าบ้านอยู่อะนะเจ้าบ้านของเรือนกลับมาแล้วไปอยู่ลาภะอ่ะก็ต้องบอกว่าผลประโยชน์ก้อนใหญ่ๆอยู่แล้วนะคะราชาโชคและไปเจอพระอาทิตย์ที่เป็นมหาอุดถึงแม้ว่าจะเจอกับพระราหูที่เป็นคู่พระคู่โจรแต่เราก็ใช้ความหมายให้เป็นประโยชน์จากภพเรือนอย่าเอาแค่ความหมายว่าดาวเขาเป็นคู่ศัตรูคู่โน่นคู่นี่กันนะที่จริงแล้วเนี่ย อาจารย์อาจจะมองแตกต่างนะ เพราะอาจารย์ก็ มีประสบการณ์ดูดวงมามากพอสมควรนะคะอาจารย์ก็จะมองว่า ดาวพระราหูที่มาจากเรือนคำว่า สุภะ สุภะแล้วมาอยู่เรือน ลาภะเห็นไหมเกิดความสำเร็จ โยกกับพระเสาร์มรณะอะไรก็ตามที่เป็นประเด็นพอพระเสาร์มาอยู่เรือนสุภะ สิ่งที่เป็นปัญหาตัวนั้นน่ะมันถูกตัด ถูกจบ จบสิ้นละ มันเคลียร์ได้ละก็ต้องแปลแบบนั้นเกิดขึ้นนะคะเรื่องดีๆต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอน โอเคค่ะในวันที่ 4นะคะดาวพระศุกร์เนี่ย พระศุกร์ ที่อยู่ภพวินาศ จะย้ายมาทับลัคนาท่าน พระศุกร์มาจากเรือนวินาศวินาศทับลัคนา ก็อาจจะแปลว่าอะไรก็ตามที่ถ้ามองในด้านดีอาจารย์จะเอาความหมายในด้านดีมาใช้นะคะภพวินาศอาจจะเป็นสิ่งลับๆสิ่งที่เราเคยวางแผนจะทำแต่เราก็ไม่ได้เอามันมาทำ นะ ท่านก็นำมันมาทำก็ได้เปิดตัวมันขึ้นมาอะไรประมาณนี้ สิ่งที่คิดจะสร้างจะทำนะคะ ดาวพระศุกร์นะคะในความหมายคำว่า บุตตะการลงทุนการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะที่จะเอาปัดฝุ่นมาทำอีกครั้งแล้วมาเจอกับพระคารก็ดึงให้ความหมายคำว่า ความสำเร็จเกิดขึ้นระหว่างคู่ดาวที่เป็นคู่มิตรนั่นเองนะคะ อะไรที่เป็นประเด็นปัญหาอาริ ทุกอย่างละค่ะมันจะต้องมีอุปสรรคบ้างเกิดการเรียนรู้ใช้ ประสบการณ์ ก้าวข้ามผ่านปัญหาได้ทุกอย่าง นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะพอวันที่6ค่ะดาวพระพุธค่ะ ก็เดินปกติแล้วค่ะมาที่ ราศีเมษ เหมือนเดิมค่ะก็มาเจอกับ พฤหัสราชาโชคคู่วิชาการพระอาทิตย์คู่ประชาสัมพันธ์ใช่ไหมคะ แต่พระพุธกับพระราหูอาจจะเป็นคู่ศัตรูแต่อย่าลืมว่าเขามีทั้งหมด4พระองค์เลยนะดวงดาว4องค์เนี่ยเขาจะกระจายพลังงานต่อกันไม่ได้แปลเสียหายอาจารย์บอกเลยว่าดาวเขาเคลียร์กันเขาสามารถที่จะลด ผ่อนปลนซึ่งกันและกันได้นั่นเองนะคะที่จะเกิดขึ้นและจริงๆแล้วเนี่ย ชาว เมถุนนะคะดาวท่านเนี่ยตนุรักษ์ท่านอยู่ตรงนี้เขาเรียกว่าได้อุดมเกณฑ์ด้วยนะ ตำแหน่งอุดมเกณฑ์พระรหัสก็ได้อุดมเกณฑ์ที่อยู่ความหมายคำว่าลาภะเนี่ย ในช่วงนี้ตั้งแต่วันที่6พฤษภาคมเนี่ยถือว่าปังมากเลยนะเพราะดาวพระพุธเดินปกติตัวท่านเดิน ปกติแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นในเมื่ออุดมเกณฑ์เนี่ยแปลว่าอุดมแปลว่าเยอะแปลว่ามาก แปลว่าร่ำรวย ร่ำรวยแบบมหาศาลก็ได้เนาะในช่วงแบบนี้นะคะเพราะว่าไม่ว่าท่านจะ ติดต่อเจรจาอะไรอะนะคะผู้ใหญ่อุปถัมภ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ช่วยเหลืออะไรประมาณนี้เกิดขึ้น กับท่านได้แบบ แบบไม่คาดคิดคาดฝันว่าจะได้มันก็จะได้นะดาววินาศแปลว่าไม่คาดคิดคาดฝันความสำเร็จก็จะได้เกิดขึ้น ในเรื่องของงานบางท่านก็มีโอกาสผู้ใหญ่สนับสนุนเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งหรือถ้าท่านทำธุรกิจ ก็จะมีเกณฑ์ขยับขยายนะคำว่าสหชะ ลาภะ การเติบโตการขยับขยายมากขึ้นพันธุ ลาภะมีเกณฑ์ซื้อทรัพย์สินเพิ่มบ้านที่ดินรถมีเกณฑ์ได้พฤหัสราชาโชคบางท่านคู่ครองให้ก็ได้พฤหัสเป็นเจ้าเรือนปัตตนิและเป็นได้อุดมเกณฑ์ นะคู่ครองคนรักช่วยเหลือเกื้อกูลกับท่านคู่ครองอาจจะคนเป็นคนทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศก็ได้ด้วยเหมือนกันค่ะพระราหูคือคนทางไกลได้ด้วยกลุ่มอยู่เนี่ยก็พูดแบบนั้นก็ได้ด้วยนะคะที่จะเข้ามาสัมพันธ์ถึงชาวเมถุนได้คู่ดีคู่อุปถัมภ์คู่ช่วยเหลือเกื้อกูล นะคะคู่อาจจะ บอกว่า บุตตะ ดาวบุตตะทับรักอาจจะแปลว่ารักต่างวัยถ้าท่านอายุเยอะท่านอาจได้คนรักน้อยกว่าถ้าท่านอายุน้อยท่านก็อาจจะได้คนรักที่มากกว่าหรืออาจจะแปลแค่ว่า เป็นคนรักที่มีมาตรฐานสูง เป็นคนมีฐานะเป็นคนมีชื่อเสียงในสังคมอย่างนั้นก็ได้พระหัตถ์ราชาโชคค่ะปัตตนิลาภราชาโชคใครโสดเนี่ยช่วงนี้คนรักเข้ามาถือว่าท่านต้องเปิดใจเรียนรู้ อย่าปล่อยให้หลุดมือโอกาสดีๆเข้ามาถึงท่านแล้วนะคะโอเควันที่10ค่ะดาวที่จะย้ายคือพระอังคารนะคะพระอังคารเดินมาที่ราศีกรกฎ อยู่บ้านพระจันทร์เป็นคู่เสน่หาต่อกันนะคะแต่ตำแหน่งเขาเป็นนิจค่ะ พระอังคารเป็นนิจก็แปลว่าอาจจะแปลว่าอ่อนแอลงไปนั่นแหละค่ะความหมายแล้วก็พระอังคารเป็น เจ้าเรือนอะไรอ่ะเจ้าเรือน ลาภะ ราภะแล้วมาอยู่เรือนกระดุมพระแต่มาตรฐาน เป็นนิจ ถ้ามาตรฐานเป็นนิจในเมื่อ ลาภะเข้ากระดุมพระก็แปลว่ารายได้มันอาจจะถูกเฉลี่ยถูกแบ่งออกไป ช่วยเหลืออย่าง เขาเรียกว่าอะไรนะ มีการต่อรองทางธุรกิจอย่างเงี้ยนะคะว่า คุณต้องให้ค่าเปอร์เซ็นต์เท่านี้คุณถึงจะได้เท่านี้เป็นการเจรจาต่อรองแบบนั้นก็ได้นะ ลาภะกระดุมพระแต่เป็นนิจไง เพราะฉะนั้นเราจะได้ไม่ได้เต็มที่ในเรื่องของผลประโยชน์ในช่วงพระคารมาอยู่ตรงนี้ จากที่จะได้100อาจจะได้แค่80เสียไปแค่20เพื่อที่จะเป็นค่าดูแลหรือค่าในหน้าสำหรับคนที่ เสนองานเสนอโอกาสดีๆให้กับเราอย่างนั้นก็ได้ในช่วงที่พระอังคารมาอยู่แบบนี้ก็แปลอย่างนั้นได้ด้วยนะคะ โอเคค่ะในวันที่15พระอาทิตย์นะคะดาวพระอาทิตย์ ก็จะย้ายไปที่ราศีพฤษภละค่ะไปเจอกับพระมฤตยูอยู่นะคะพระอาทิตย์เนี่ยเป็นเจ้าเรือน เป็นเจ้าเรือนคำว่าสหช วินาศ อันนี้ถ้ามองก็ข้อระวังนะคะแบบนี้ก็คือพระอาทิตย์ไปเจอกับมฤตยูเนี่ย เป็นดาวที่เขาเรียกว่าคู่ดาวหักโค่นแบบรุนแรง ในช่วงพระอาทิตย์ย้ายมาโดยเฉพาะช่วงประมาณ5วันแรกถึง7วันเนี่ยอาจจะมีประเด็นความขัดแย้ง กับเพื่อนฝูง ที่ใกล้ชิดเนาะ หรือญาติที่ใกล้ชิดก็ได้อันนี้ระวังคำพูดระวังอารมณ์อาจจะมีปัญหาได้ช่วงที่ดาวพระอาทิตย์ย้ายเข้าเรือนวินาศใหม่ๆนะคะ หรือดีที่สุดก็คือ ถ้ามองนะคะว่าเพื่อนของท่าน บางคนน่ะ นะอาจจะเหมือนกับ มีเกณฑ์ที่จะห่างกันกับท่านก็ได้เขาอาจจะไป ทำธุรกิจทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศก็ได้ช่วงนั้นท่านกับเพื่อน ก็จะห่างๆกันถ้าอยู่ใกล้กันอาจจะมีเรื่องบาดหมางทะเลาะเบาะแว้งเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังมากที่สุดในเรื่องของอารมณ์หรือการปะทะได้ด้วยเหมือนกัน ในช่วงที่พระอาทิตย์มาอยู่ตรงนี้นะอาจารย์จะแปลประมาณนี้ นะความขัดแย้ง กับเพื่อนกับญาติพี่น้องที่ใกล้ชิดเนี่ยเป็นไปได้ง่ายนะคะโอเค วันที่19ค่ะ ดาวพระเกตเนี่ย ก็จะย้ายมาที่ราศีสิงห์ มาเล็งกับพระเสาร์ไปกระตุ้นการทำงานของพระเสาร์มากขึ้น นะคะ พระเสาร์เป็นเจ้าเรือนมรณะที่มาอยู่ เรือนสุภะนะคะอย่างใครที่เดินเรื่องไปต่างประเทศรอมานานแล้วเนี่ยพอพระเกตมาตรงเนี้ยได้ไปเลยค่ะ ได้เดินทางเลยก็ไปกระตุ้นในทางที่ดี นะคะเพราะตอนนี้พระเสาร์มาอยู่บ้านพระราหูแล้วก็บ้านหลังที่สองของพระเสาร์ด้วย นะคะจึงให้ความสำเร็จเกิดขึ้น นะคะโดยเฉพาะเกี่ยวข้องกับต่างถิ่นต่างแดนการค้าขายกับ ชาวต่างชาติหรือการ ทำงานบริษัทในเครือ ต่างประเทศเนี่ยนะคะก็จะเป็นผลดีมากๆด้วยเช่นกันค่ะ ต่อไปวันที่ 30นะคะดาวที่จะย้ายคือดาวพระศุกร์ย้ายจากราศีเมถุนมาที่ ราศีกรกฎพอมาเจอพระอังคารเนี่ยนะคะดีปังเลยค่ะทีนี้พระอังคารที่บอกว่าอ่อนแออยู่พอมาเจอพระศุกร์ก็จะดึงนะคะดาวพระศุกร์ดึงให้พระอังคารมีพลังเนี่ยท่านก็ยังมีเกณฑ์ที่โชคลาภเข้ากระเป๋าก้อนใหญ่ๆในช่วงนี้ได้อีกเพราะจริงๆแล้ว เนี่ยสองดาวยังช่วยท่านอยู่เพราะได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์อยู่เพราะฉะนั้นยังมีโอกาสทำเงินทำรายได้ก้อนใหญ่ๆที่จริงจะบอกว่าเป็นช่วงที่ดีที่สุดก็ได้นะคะในช่วงนี้เดือนนี้สำหรับชาวเมถุนในเรื่องพลังงานไม่ว่าจะลาภลอยหรือลาภจากการ ทำมาหากินลาภลอยก็คือดาวพฤหัสนั่นแหละค่ะปัตตนิลาภราชาโชค นะคะก็ต้องได้ก้อนใหญ่ๆอยู่แล้วและยังกุมกับตัวท่านแล้วจะไปไหนล่ะโชคลาภเงินทองความสำเร็จหน้าที่การงานผู้ใหญ่อุปถัมภ์เห็นไหมคะสิ่งดีๆมันก็จะถึงตัวท่านแบบนี้นั่นเองค่ะ และพระศุกร์อยู่เรือนการเงินได้ตำแหน่งอะไรอีกพระศุกร์เนี่ย ราชาโชคอีกอะนะคะเมื่อพระศุกร์เป็นราชาโชคในตำแหน่งการเงินจึงบอกว่าเงินนะถึงท่านเต็มๆเลย นะคะเพราะว่าตัวท่านไปอยู่เรือนพระอังคาร นะคะ พอตัวท่านไปอยู่เรือนของพระอังคารเนี่ยพระอังคารอยู่ เขาเรียกว่าศูนย์พาหะ ก็จะนำความสำเร็จแบบง่ายๆมาถึงตัวท่านได้ เป็นอย่างดีค่ะ นี่ก็คือมาตรฐานของดาวที่อาจารย์มองอาจารย์วิเคราะห์นะท่านก็ลองนำไปพิจารณาแล้วก็นำไปปรับใช้ดูนะคะว่า มันจะสำเร็จได้จริงไหมดวงดาวให้คุณแบบที่อาจารย์พูดไหมก็ลองดูนะคะอาจารย์หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านไม่มากก็น้อยเจอกันใหม่นะคะขอบพระคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ